Animal Speak สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Animal Speak อีกครั้งนะครับ
หมออ้อยครับวันนี้
ครับ
บรรยากาศดีจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่ครับปาร์ค
แล้วหมอจะพาผมมาดูตัวอะไรครับ
มาดูตัวอะไรใช่ไหม
ครับ
อันดับแรกเลยเราอุตส่าห์ขึ้นเหนือมาถึงจังหวัดนี้เนี่ย
จังหวัดอะไรครับ
น่านไง
จังหวัดนั่นไงจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดน่านไง
อ๋อจังหวัดน่าน
พาปาร์คขึ้นเหนือมาถึงจังหวัดน่านเนี่ยเพื่อพาปาร์คมาดำน้ำ
มาทำอะไรครับ ดำน้ำ
หาสัตว์
เดี๋ยวนะดำน้ำนี่เราต้องไปภาคใต้ไม่ใช่เหรอครับ
ภาคเหนือก็ไม่ใช่ดำเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยปาจะได้ดำน้ำ
ดำน้ำ
อ่าหมอเตรียมอุปกรณ์มาแล้วนี่ไง
ดำน้ำ
อ่าดำน้ำไปหาสัตว์ชนิดใหม่
สัตว์ชนิดใหม่ดำน้ำ
ของโลกด้วย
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 โอ้ยแต่ว่า เราไปทะเลยังไม่เคยได้ดำน้ำเลยหมออ้อยหลอกผมอะครับเนี่ย
เดี๋ยวขึ้นเหนือเนี่ยจะได้รู้ ว่าจะหลอกหรือไม่หลอก อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องปาครับครับ
อ่าเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะครับนี่น้องปาร์คแล้วก็นี่อาจารย์อมรชัยครับ
ครับ ครับ อ๋อยินดีได้รู้จักครับ
แต่หมออ้อยครับ หมออ้อยเนี่ย ให้ผมเตรียมอุปกรณ์มาเยอะแยะเลยแต่ว่า นี่ ผมไม่เห็นมีน้ำสักหยดมีแต่ต้นไม้แล้วก็ ขวดดองปลาเนี่ยครับจะให้ผมไปว่ายอยู่ในนั้นเหรอครับ
โอ้ไม่ใช่
โอ้โหฮะ
เราจะมาดำน้ำจริงๆปาร์คแต่ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าเราจะมาดำน้ำเพื่ออะไร
ฮะฮะ
นี่ให้อาจารย์อมรชัยแนะนำดีกว่าครับวันนี้เรามาทำอะไรครับอาจารย์ครับ
อืม
ที่จริงวันนี้เราจะพาน้องปาร์คเนี่ยคุณหมอนี่มารู้จักปลาจังหวัดน่านเคยไปจังหวัด
อืม ปลาชนิดใหม่ไง
อ่าน้องปาร์ครู้ไหมฮะปลาชนิดใหม่คืออะไรครับ
ปลาชนิดใหม่ก็คือปลาที่เกิดใหม่เหรอครับ
ฮะ โอ้เป็นเป็นคำตอบที่ Amazing มากเลยนะครับที่จริงปลาชนิดใหม่เนี่ยความหมายคำว่าชนิดใหม่คือปลาหรือสิ่งมีชีวิตนั้นน่ะยังไม่มีชื่อวิทยาศาสตร์ไปกำกับเขายังไม่มีใครบรรยายลักษณะสำคัญให้เขาฉะนั้นเขาจึงเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยังไม่มีชื่อ
ครับ อืม อืม
อ๋
อืม
ในวงการสากล
อ
ครับต้องเล่าอย่างนี้นะครับ
อืม ครับ
ครับ
เรื่องปลาชนิดใหม่ในจังหวัดน่านเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่จริงจังหวัดน่านเนี่ยตั้งอยู่ในเขตที่มีความหลากหลายทางชีวภาพสูงสูงเป็นอันดับสองของโลกเชียวนะฮะ
ของโลกเลยครับ
ของโลกเลยฮะรองจากในลุ่มน้ำอเมซอนมีพืชพันธุ์มีสิ่งมีชีวิตเยอะแยะมากเลยแต่ทีนี้ในในระยะเวลาที่ทำงานมา
ครับ
สิบสาม ปีนี้ที่เราเห็นนี่ทั้งหมดนี่นะครับ
ครับ
เราพบปลาได้ไม่น้อยกว่าตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิดเชียวนะครับที่อยู่ในแม่น้ำน่านในเขตจังหวัดน่านนะครับใน
ครับ
หนึ่งร้อยสามสิบ ชนิดเนี่ยมันบ่งบอกอะไรเราได้เยอะมากเลย
ครับ
นะครับอันที่หนึ่ง ปลาส่วนใหญ่ที่เราพบเนี่ยอย่างน้อย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเป็นปลาต้นน้ำ
ครับ
คำว่าปลาต้นน้ำคำว่าปลาต้นน้ำคือเราจะพบได้เฉพาะที่เขาอยู่ในห้วยตามพื้นที่สูงบน
ปลาต้นน้ำ
อืม
เขาที่
อืม
อืม
มีป่าอุดมสมบูรณ์
ป้าเคยเห็นปลาต้นน้ำไหม
นะครับ
ไม่เคยเห็นครับปลาต้นน้ำ
เอา งั้น
ปลาต้นน้ำอาจารย์โชว์ดูหน่อยไหมครับอ่าผมอยากรู้
หน้าตายังไงใช่ไหมเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราลองดูกันก่อนนะครับครับโอ้เอาเอาตัวไหนดีนะ
ครับ
อืม
มันเยอะจน
โอ้โหเยอะ
เลือกไม่ถูก
เยอะแยะมากเลยตัวนี้แล้วกัน
ครับ
โอ้โหนี่เคยเห็นไหมครับปากอยู่ข้างล่างอันนี้เขาเรียกว่าปลาแค้ติดหินนะครับ
โอ้
โอ้นี่ก็ใช่เหมือนกันนี่ก็เป็นปลากลุ่มเดียวกันปลาในสกุลเดียวกันครับ
โอ้ยเกือบมองไม่เห็น
โอ้เหรอฮะ เป็นไงบ้าง
นี่ตัวมันเล็กนะฮะ
อ่าตัวเล็กครับตัวเล็กตัวใหญ่นี่ประมาณสักสักนิ้วมือได้นะครับครับ
อันนี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน
ปลากลุ่มเดียวกันก็คือปลาแค้ตีนหินเหมือนกัน
ครับ เพราะว่า
นะครับ
หน้าตาเหมือนกันเลย อันนี้สกุลเดียวกันนะฮะ
สกุลเดียวกันครับสกุลเดียวกันโอ้ยังมีอีกนะฮะในสกุลเดียวกัน
ครับ โอ้โห
โอ้นี่เลย
อันนี้ผมผมผมถือไม่ไหวแล้วปั๊บ
ครูเรียก ไม่ไหวแล้วใช่
เออ
ปั๊บ
ไหมอาปากถือหน่อย
ผมอยากถือบ้างแล้วอ่ะ
อันนี้ครูเรียกว่าปลาแค้ตีนหินลาวครับมันพบได้ในลุ่มแม่น้ำแม่น้ำโขงแต่เราก็มาเจอในแม่น้ำน่านด้วยนะ
ครับ ครับ
หมอให้ดูยังไงครับว่ามันเหมือนกัน
เนี่ยยกดูเลยครับปาร์คหน้าตามันคล้ายกันมากนะฮะ
เห็นไหม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีความแตกต่างกัน
ครับ
เช่นลาย เช่นอะไรแต่ยัง
ใช่ครับ
ครีบเนี่ยก็คล้ายๆกัน
ครับ
นะครับ ปากเนี่ยก็ตำแหน่งใกล้ๆกันนะฮะ
อ่าอยู่ข้างล่างเหมือนกันทั้งหมดเลยเพราะว่ามันอาศัยโดยการเกาะก้อนหินอยู่ทั้งหมดเลยทุกชนิดเลยเป็นอย่างนั้นครับ
อ่าครับ ครับ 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 อย่างนี้อาจจะต้องอธิบายให้ปาเข้าใจครับอาจารย์ก็คือไอ้ที่บอกว่าสกุลเดียวกันเนี่ย
ครับ
หมายความว่ามันเป็นพวกญาติกัน ใกล้ชิดกัน
อืม ครับ
ใช่ครับ
อ่าคราวนี้ถ้าเกิดสมมติว่ามันมีลักษณะหน้าตาไม่เหมือนกันเลย มันก็เป็นอีกสกุลหนึ่ง
อ่าอยู่ในอีกวงหนึ่งไปเลยก็ได้อยู่อีกห้อง
อ่า ครับ
อืม
นอนห้องหนึ่งไปเลยนะมันอยู่ในห้องนอนเดียวกันอ่าครับ
อ่า ครับ ครับเวลาเราจัดจัดความหลากหลายของสัตว์พวกนี้เราจะดูตั้งแต่มันใกล้เคียงกัน
ครับ
ค่อยๆใกล้เคียงกัน ค่อยๆใกล้เคียงกันค่อยๆใกล้เคียงกัน
อ่า
คือ คือจนสุดท้ายเนี่ยมันก็แยกออกมาเป็นชนิดใหม่
ครับแล้วซึ่งซึ่งชนิดใหม่เนี่ยแต่ละชนิดก็สามารถผสมพันธุ์กันเองได้นะแต่ว่าอยู่ในสกุลเดียวกันนะจะไม่สามารถผสมพันธุ์ข้ามข้ามกันได้ในธรรมชาติเขานะครับ
อ่า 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 ครับ
อ่านี่ก็ตัวหนึ่งตัวใหญ่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้ใหญ่ครับโอ้
ตัวใหญ่
อันนี้ปลาเลียหินน้ำเทิน
โห อะอะไรนะฮะ
ปลาเลียหินน้ำเทิน
ปลาเลียหินน้ำเทิน
น้ำเทินน้ำเทินอยู่ไหนนะฮะคุณหมออยู่ในประเทศลาว
ครับ
อยู่สปปลาว
อ้าวแล้วมันมานี่
นั่นไงเห็นไหมล่ะมันมหัศจรรย์ไหม
ครับ
เพราะว่า มันมีกลุ่มประชากรในอดีตเคยอยู่ร่วมกันแล้วมันโดนแยกออกจากกัน
ครับ
อ๋อ
ฉะนั้นเวลามาสำรวจเอ้าเราเจอเฮ้ยแสดงว่า
ครับ
มันเคยเชื่อมกัน
อ๋
อืม
เห็นไหมครับข้อมูลพวกนี้มันสนับสนุนสมมติฐานเหล่า
อ
อืม
นี้ได้
ครับ
ครับ
นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
ผมเห็นปลาแต่ละตัวที่อาจารย์เนี่ยครับ หยิบขึ้นมาให้ดูอะครับ ชื่อบางตัวก็ติดหิน
อ่าฮะ
อย่างตัวนี้เลียหิน
เลียหินอ่ะ
มันทำไมต้องมีหินมาด้วยอะครับ
โอ้โหครับคืออย่างนี้ครับลักษณะการตั้งชื่อเขาเนี่ยเขาดูพฤติกรรมของเขา
ครับ
น้องปาสังเกตปากไหมครับอ่าสังเกตปากดูนะครับ
ครับ อาจารย์ผมเปลี่ยนโหลนะครับ
ได้เลยครับได้เลยครับสงสารคุณหมอฮะหนักเหลือเกินครับ
อ่ะ
ทำไมถึงติดหินดูปากเขาครับ
นี่
เห็นไหมฮะปากเขาอยู่ข้างล่างลูกเวลาที่เขาดำรงชีวิตหรืออาศัยอยู่เนี่ยเขาโดยการเกาะตามก้อนหิน
อ่า ครับ
พอใครมาเจอเข้าอ่ะติดหินอ้าวเฮ้ยเลียหิน
อ่าเลียหินอ่ะ
ว้าววุ่นวายอยู่ตรงนี้เลยก็เลยตั้งชื่อเขาตามลักษณะของของของการดำรงชีวิตของ
อ๋อ
อ่า
เขา
ปลาตัวที่ผ่านมายังไม่ใช่ปลาชนิดใหม่ของโลกที่เราตามหาครับ ส่วนตัวต่อไปนั้นจะใช่หรือไม่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ
มาแล้วฮะสองตัวครับสองชนิดเลยนะครับในนี้
อ๋อ อันนี้มีสองชนิดนะครับ
ครับ สองชนิดครับเห็นตัวนี้ไหมครับตัวนี้เขาเรียกว่าปลาผีเสื้อติดหินแม่น้ำน่านครับ ระบุชื่อเลยอยู่ในแม่น้ำน่าน
อ่า เท่านั้น
ตัวนี้บนโลกนี้เลยนะครับพบได้เฉพาะในจังหวัดน่านเท่านั้น
ครับ
ตามตามเอกสารทางวิชาการที่น่าเชื่อถือได้
ครับ
ครับ
นะครับอีกชิ้นหนึ่งครับหน้าตาคล้ายกัน
สดร้อน
คล้ายๆตัวเล็กกว่าหน่อย
ปลาค้างคาวติดหินน้ำตกศิลาเพชร
โอ้มีทั้งค้างคาวกับผีเสื้อ
ค้างคาว ทำไมถึงเรียกค้างคาวครับอาจารย์
ลักษณะของเขาเขาจะมีปีกค่อนข้างใหญ่ไหมครีบเขาค่อนข้างใหญ่ครับหน้าตาเขาเหมือน
คีบนะคีบอืม
อ๋อ
ค้างคาวแล้วตัวเขาสีเข้ม
ครับ
นะครับตัวนี้เนี่ยพบได้เฉพาะในน้ำตกศิลาเพชรเท่านั้นบนโลกนี้ฮะน้อง
อ๋อ
อืม
ปาครับคุณหมอครับ
ยิ่งเล็กเข้าไปอีก
ยิ่งลึกเข้าไปใหญ่เลยที่อื่นไม่เจอเจอได้เฉพาะที่น้ำตกศิลาเพชร
อืม
โอ
โอ
นะครับอันนี้
้
้
จะพาน้องปา
ไปดู
ใช่เลย
ไปดำน้ำเลยอ่ะ
ไปดำน้ำกันเลย้อะ
โอ
เนี่ยปาร์คได้ใช้แล้วเนี่ย
จะได้ดำน้ำจริงๆแล้ว
อ่ะ
ได้ใช้แล้วเนี่ยดำน้ำแน่นอนอ่าเนี่ยแว่นตากับเนี่ยต้องใช้พวกนี้เลยป่ะครับอาจารย์
นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูที่หน้างานน้องปาร์คอาจจะเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เลย
อ่า
เซอร์ไพรส์
อ่า
ครับ
เซอร์ไพรส์ยังไงอะ
อ่ะเก็บไว้ไงถ้าบอกตอนนี้เซอร์ไพรส์ไหม
อ่า
ไม่
อ่า <laughs> เห็นไหม
เออก็ต้องไปดูหน้างานไง
อ๋อ
ฮะ
อ่า
อ๋อ
โหแบบ
โอ้โหครับ
สุดยอดจริงครับอาจารย์ครับ
ครับเรามาถึงแล้วฮะคุณหมอครับ
โอ้
ถึงแล้วเนี่ยครับ
ครับที่ที่เราจะดูปลากันเป็นไงสถานที่เยี่ยมไหม
โอ้โห
น้ำใสมากเลยครับ
ฮะ
น้ำ
ครับ
เนี่ย
แบบใสมาก
ครับ
เย็นไหมปั๊ก
โอ้
โอ้
โหยน้ำเย็นมากเลยครับหมอ
ครับ ที่ที่นี่เนี่ยเขาเขาเรียกว่าน้ำตกศิลาเพชรครับคุณหมอครับน้องปลาครับซึ่งเป็นต้นน้ำของน้ำย่าง
ครับ
ครับ
น้ำย่างเป็นแม่น้ำสายหนึ่งของของแม่น้ำน่านครับ
ครับ
ที่ไหลผ่านตัวอำเภอปัวแล้วไปลงที่อำเภอท่าวังผา
อ่า ครับ
อืม
ค่อนข้างอยู่ประมาณสักสักประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรแต่ทีนี้ตรงนี้เป็นพิเศษมากเลยครับน้องปลาเพราะว่ามันเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุ์ปลาของท้องถิ่นด้วย
อืม ครับ
อ๋
ครับ
นะครับแล้วก็สังเกตไหมฮะป่าต้นน้ำมันมันเขียว
อ
โอ้โหมันมันมันเขียวมาก
สดใสมากเลย
ใช่
เขียว
ครับ
ครับ
มากเลยแล้วแล้วมันทำให้เราได้น้ำที่มันใส
อืม ใช่ครับ
ใสเย็นเย็นไหมฮะน้องปาร์ค
โอ้เย็น
เย็น
โอ
มากครับ
มากเลยครับ
้ครับ
สบายมาก
ไม่ต้องแช่แช่ตู้เย็นเลยอะน้ำกินเนี่ย
สบายเลย
โอ้ใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะ
เออ
เดี๋ยวผมเอาแก้วตักให้หมอดื่มเลย
เอาน้ำ
นอกจากคณะวิจัยแล้วอาจารย์อมรชัยบอกว่าการทำงานกับชาวบ้านในพื้นที่ก็เป็นสิ่งสำคัญครับและจากการพูดคุยกันพวกเขารักสิ่งแวดล้อมของท้องถิ่นมากๆเลยนะครับถึงขนาดตั้งกฎว่าใครฝ่าฝืนจับปลามีค่าปรับตัวละห้าร้อยบาทเลยทีเดียวล่ะครับ
เออเออเจอปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไป
ระวังระวัง
เจอ
เป็นไง
อ่าครับ
โอ้สุดยอด
เป็น สนุกไหม
สนุกครับอากาศดีมากเลยครับ
โอ้โหครับเป็นไงคุณหมอครับ
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดนะครับครับ
แม่กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้
เป็นไงฮะ
เหงื่อหายไปหลายลิตรเลยครับ
<laughs> น้ำหนักลดหุ่นจะดีขึ้นแต่เราได้เสพความความสวยงามบรรยากาศธรรมชาตินะครับ
น้ำหนักลด ครับ ครับ
ครับเดี๋ยวเราคงจะลองดูปลากันเลยเลยนะ
ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวไหมดูปลากัน
โอเคครับ
แล้วเราจะหากันตรงไหนครับอาจารย์
เลยนะครับ โอ้เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ไปนะครับครับ
อ๋อ
ปลามันจะอยู่น้ำบริเวณไหนฮะลึกๆอย่างนี้ตื้นๆน้ำเชี่ยวน้ำหยุดน้ำนิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าปลา โอ้ ครับ ปลาในแม่น้ำเนี้ยนะครับเขาจะอยู่หลายลักษณะ
ครับ
นะหลายแหล่งอาศัยนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นแหล่งน้ำที่มันนิ่งๆหน่อย
อ่าครับ
ก็เป็นปลาอีกกลุ่มหนึ่งแต่ถ้าเป็นน้ำเชี่ยวอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
ก็เป็นปลาที่เราพูดถึงอย่างเช่นปลาผีเสื้อติดหินแม่น้ำน่านเราก็เจอตรงนี้ครับปลาค้างคาวน้ำตกศิลาเพชรเราก็เจอตรงนี้ครับนะเดี๋ยวเราได้เจอกัน
ครับ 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 อ๋อ ครับเดี๋ยวเราจะดำกันเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ่า
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
นี่ก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาให้ปาได้เลยใช่ไหมครับ
โอ้อยากใช้มากเลยครับ
โอ้โห เหมาะมากเลย เหมาะเหมาะในทะเล
แหม เอา
อ๋อ
ไม่เหมาะกับน้ำไหลแรงเชี่ยวอย่างนี้
เอาเหรอครับ
ครับอยากดูไหมว่าเราใช้อุปกรณ์อะไร
อยากรู้ครับ
อ้าววิเศษมากเลยครับ
ก็ใช้อะไรครับเนี่ย
หน้ากากคล้ายกับของน้องป้าครับ
อ๋
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นหน้ากากที่ที่ชุมชนเขาใช้กันอยู่แล้วเป็นปกตินะครับ
อ ครับครับ
ครับ
ครับแล้วก็อันนึงที่ใช้สวิงครับ
ครับ
เวลาที่เราช้อนไปเราจะได้ปลาขึ้นมาดูกัน
อ๋อ ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีสวิงจะเจอปลาเอาปลาขึ้นมาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้อาจจะยากนิดนึงฉะนั้นเราต้องใช้หน้ากากดำน้ำคล้ายกับน้องปาร์ค
ครับ ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็สวิงในการสำรวจปลาครั้งนี้นะครับ
ครับ ครับ
อ๋อ
แล้วจะพร้อมไหมยังเนี่ย
พร้อมแล้วครับ
พร้อมนะคุณหมอฮะพร้อมยังครับ
พร้อมมานานมากแล้วครับ
พร้อมพร้อมนานมากเลยหมดเหงื่อไปหลายหยดแล้วอะ
หมดเหงื่อไปแล้วยอด
งั้นเราลงน้ำกันดีกว่า
ผมส่งป้าก่อน
ครับ
ไปเลย
เลย ไม่ต้องตกใจนะครับ หมออ้อยกับปาร์คไม่ได้เป็นคนดำน้ำหาปลาเองครับ เพราะการทำแบบนี้ต้องให้ผู้ที่มีความชำนาญเท่านั้น ซึ่งเราได้พี่ดิน ลูกศิษย์ของอาจารย์อมรชัย เป็นคนทำหน้าที่นี้ครับ
ปลาที่เราจะหาในวันนี้ก็คือ new species ที่เราพูดกันมาใช่ไหมครับได้แก่ปลานะฮะปลาผีเสื้อติดหินแม่น้ำน่าน
ครับ ครับ
ครับ
และปลาค้างคาวติดหินน้ำตกศิลาเพชร
ครับ
เราจะให้พี่ดินพาไปดูนะครับโอ
ครับ
ครับ
เคนะครับครับ
โอเค แล้วแล้วไอ้ปลาเนี่ยผมขอถามก่อน
ครับ
เวลามันอยู่กันนะครับ
ครับ
หินแบบไหนที่ปลามันชอบอยู่ หินมีตะไคร่มีโคลน มีอะไรก่อนแล้วว่าหินใสๆหรืออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ถ้าเป็นปลาผีเสื้อหินแม่น้ำน่านเนี่ยนะครับหินหินเนี่ยเขาจะมีสาหร่ายเกาะอยู่ติดนิดๆนะฮะเพราะว่าเขาเขาใช้พวกนี้เป็นอาหารด้วยในตัวเราเป็นแหล่งอาศัยด้วยและก้อนหินอาจจะมีหลายๆขนาดแต่ถ้าเป็นปลาค้างคาวติดหินน้ำตกศิลาเพชรเนี่ยเขาจะชอบซ่อนตัวอยู่ใต้ก้อนหิน
ครับ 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 อ่า ครับ ครับ
อ๋อ
โอ้พี่ดินจะต้องยกก้อนหินขึ้นแล้วก็เอาสวิงนี้ไปรอง
อ๋อ
แล้วมันตกมาเราจึงเจอนะครับฉะนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ลักษณะที่มันอยู่เนี่ยจะอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันแต่ว่า
ครับ
อ๋อ
ก้อนหินที่มันอยู่อาจจะแตกต่างกันแ
อ๋อ
อืม
ต่ก็ไม่แน่บางทีเราก็เจอได้ทั้งทั้งสองชนิดอยู่ด้วยกันเลยนะครับ
อืม ครับ โอเค งั้น
โอเค
งั้นเราพร้อมให้พี่ดินลงไปลุยหรือยัง
เดี๋ยวเรา
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมนะครับ
เดี๋ยวผมจะให้กำลังใจห่างๆ อย่างห่วงๆนะครับ
อ่าครับผมครับงั้นเชิญพี่ดินครับ
เชิญพี่ดินครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับพี่ดิน อ่าสู้ๆครับ
สุดๆครับ เริ่มเลย
อ้าว
อันนี้เอามาล่อปลาครับ
เอามาทำอะไรอะครับ
ขัดหน้ากาก เอาขัดไงฮะ อ๋ออ๋อ
อธิบายเพิ่มเติมครับไอ้ไอ้ไม้พวกนี้เนี่ยครับเป็นไม้ที่เราพบว่าอยู่ตามลำธาร
ครับ
นะครับซึ่งชาวบ้านเรียกว่าต้นไคร้
ครับ
คุณสมบัติพิเศษของมันเนี่ยสำหรับพวกเราที่ที่ดำน้ำหาปลานะครับ
อันนี้เป็นฟองเลย
อ่า
โอ
ฮะอาจารย์
ใช่ครับมันเหมือนมันเหมือนผงซักฟอกฮะเวลาเขายี่นะครับแล้วเราขัด
้
เออ
กระจกนี่ฮะมันจะทำให้กระจกนี่ใสสวยมากเลยปกติเราใช้อะไรฮะน้ำลายใช่ไหมเวลาอยู่ในทะเลน้ำลายถูถูถูแป๊บเดียวขึ้นป้าแต่พวกนี้ใช้เวลานานมากเลยนะครับมันจะช่วยทำให้กระจกแว่นเนี่ยสะอาดและใสปิ้งเลย
ครับ ครับ
อ
สามารถมืองเห็นปลาได้แบบ
ม
เต็มตาเชียว
นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยไหมครับ
นะครับ เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านครับ
อันนี้ผมลองทำได้ไหมครับ
โอ้ได้เลยครับแต่คุณหมอต้องจุ่มน้ำก่อนนะครับให้มันเปียกนะครับ
ได้ครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ขยี้ฮะขยี้เลยครับนั่นแหละครับอ่าครับ โอ้ไปหมดแล้วครับคุณหมอฮะ <laughs> อ่าครับโอเคพอได้แล้วครับพอได้แล้วครับครับ
อ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วอ๋อ แว่น
อ๋อ
ครับแล้วก็ทีนี้เราก็ไปถูตรงกระจกแว่นตาเรานะครับ
อ่าฮะ
อ่าฮะ
ฟองผมไม่ขึ้นเหมือนเขาเลยครับอาจารย์ อ่า
ลองขัดดูครับครับอ่าขัดแรงๆข้างในเลยครับนะฮะเห็นไหมจะมีฟองแล้วมีฟองแล้วมีฟองแล้วครับกระจกด้านหน้าด้วยครับคุณหมอครับอ่ากระจกด้านหน้าครับครับ
มาแล้วมาแล้วอ่ามีฟองมีฟองแล้ว อ่า
ครับ
อืม
เอาให้ทั่วเลยนะครับ จะทำให้กระจกนี้ใสปิ๊งเลยฮะน้องปาร์ค
อืม คนพร้อมอุปกรณ์พร้อมแล้วเราจะรออะไรกันล่ะครับไปดำน้ำหาปลากันเลยครับ อันนี้เขาเขาเอาสวิงมาช้อนปลาไหมอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับเวลาที่เขาเห็นปลาเนี่ยนะฮะเขาก็จะค่อยๆเข้าไปที่ที่ตัวปลา
ครับ ครับ
แล้วถ้าเป็นก้อนหินที่ยกได้เนี่ยเขาก็จะยกก้อนหินใส่สวิงมาเลย
ครับ
นะครับไอ้ปลาพวกนี้มันก็ติดอยู่ตามก้อนหินใช่ไหมฮะ
อ๋อ
ครับ
มันก็จะติดมาแต่ถ้า
อ๋อคือมันมันเกาะอย่างนี้เลยครับอาจารย์
ใช่มันเกาะติดเลยอ่าเกาะติดแมทที่ก้อนหินเลยแต่ถ้าในกรณีที่ที่เป็นก้อนหินที่ยกไม่ได้เนี่ยเขาก็ค่อยเอาสวิงเนี่ยนะฮะไปไปช้อนไปรองแล้วจากนั้นก็ค่อยไล่ปลาเข้าสวิง
อ๋อ
ครับ
อ่านั่นคือวิธีการที่เขาใช้สวิงในการหาปลานะครับ
ผมนึกว่าต้องดำลงไปหาในน้ำลึกๆอีกนะครับเนี่ย
โอ้ครับมันมันก็ขึ้นอยู่กับลักษณะ habitat แต่ส่วนใหญ่แล้ว ช่วงน้ำที่มันไหลเชี่ยวอย่างเงี้ยมันจะเป็นน้ำที่ไม่ลึกมาก
ครับ
มองเห็นนะเพราะมันไม่ไม่มีที่เรียกว่าภูมันไม่เป็นภู
ครับ
มันเป็นแหล่งน้ำเชี่ยวฉะนั้นเเราเจอปลาพวกนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปลงน้ำลึก
อืม
บางทีลงน้ำลึกเฮ้ยน้ำมันไม่ไหลเชี่ยวไง
อ๋อ
มันไม่มีหินให้ให้เกาะไงฮะ
ครับ
ครับครับ
มันก็ไม่เจอปลาพวกนี้ฮะฉะนั้นเอ๊ะทำไมเราต้องลงตรงนี้ใช่ไหมครับก็ก็ลักษณะที่ว่าเราถึงจะเจอเขาได้
ครับ พี่ดินดำหาปลาอยู่แถวนี้นานแล้วครับแต่ก็ยังไม่เจอสงสัยเราคงต้องเปลี่ยนตำแหน่งหาปลากันสักหน่อยละครับ
ก้มไปนานเลย
เวลาดำอย่างนี้เหนื่อยเพราะว่าไม่ได้ใช้ออกซิเจนไงครับ
ครับ ครับ
จะต้องกลั้นกลั้นลมหายใจ
ครับ
ฉะนั้นคนที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยเขาต้องทำบ่อยมากนะอย่างพี่ดินเนี่ยดำได้นาน
น้องๆครับดูเหมือนว่าพี่ดินจะเจอปลาที่เราตามหาแล้วล่ะครับ
โอ้ ได้แล้วเหรอครับ
อ่าเจอแล้วเหรอครับ
อ้าวเจอแล้วฮะคุณหมอครับน้องปาครับทั้งสองชนิดเลยไหมพี่ดิน
ที่มันเกาะคือเกาะเกาะ
โอ้ทั้งสองชนิดเลยครับ
เกาะหินนี้เลยฮะ
ใช่ฮะมันเกาะหินงี้เลยครับงั้นเวลาที่เราเอาเราก็เอาสวิงช้อนก้อนหินเลยแล้วก็ยกขึ้นมาทั้งก้อนหินอ่าเรามาดูซิว่าเจอทั้งสองชนิดเป็นไงบ้าง
อ๋อ
เราเจอทั้งผีเสื้อกับค้างคาวเลยเหรอครับ
อ๋อเห็นไหมโอ้พี่ดินเก่งมากเลยได้ปลาทั้งสองชนิดแล้วครับคุณหมอครับครับ
ครับ
ตัวนี้ปลาอะไรนะครับ
ปลา
เห็นไหม
เอ่อ
ผีเสื้อวะครับ
ใช่ไหมฮะ
ปลาผีเสื้อแม่น้ำน่านครับปลาผีเสื้อติดหิน
ฮะปลาผีเสื้อติดหินติดหินแม่น้ำน่าน
แม่น้ำน่าน
นี่ปลาเลยนะครับ
ปลา
ปลาค้างคาว
ค้างคาวติด
ค้างคาวติด
ติด
หิน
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 น้ำตก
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 ศิลาเพชร เห็นไหมฮะมีลักษณะแตกต่างกันไหมครับ
ครับ
แตกต่างกันครับ
โอ้นี่ครับปลาตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าชนิดนี้เนี่ยพบว่าพบได้เฉพาะในน้ำตกแห่งนี้เท่านั้น
อ๋
ครับ
บนโลกนี้ใช่ไหมครับแต่
อ
อืม
ตัวนี้เราพบได้ในทุกทุกแหล่งน้ำของจังหวัดน่านแต่ไม่ได้
ครับ
อืม
เจอที่อื่นเลยนะครับเห็นไหมมหัศจรรย์มากเลย
อืม อ่าสองตัวนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับอาจารย์
โอ้ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อ๋อ
เอ่อเราดูที่สีสันก่อนนะครับ
ครับ
ครับ
เห็นไหมฮะปลาผีเสื้อติดหินแม่น้ำน่านเนี่ยสีสันเขาจะ
อ่อนกว่านะฮะแล้วก็มีลวดลายนะฮะ
มีอ่อนกว่าแล้วก็จะมีใช่มีมีดวงตาดวงกลมอยู่บนแนวสลังเห็นไหมครับ
ครับ
ครับ
ครับแต่ถ้าเป็นปลา
ดำเลยคราวนี้
ค้างคาวติดหินน้ำตกศิลาเพชรจะเป็นสีเข้มเลย
ครับ
ครับ
นะครับ
อืม
ปลาผีเสื้อติดหินแม่น้ำน่านจะมีเกล็ด
อ๋อ
ครับ
แต่ปลา
เก็บ
ค้างคาวติดหิน น้ำตกศิลาเพชรเป็นปลาหนัง
อ๋อไม่มีเกล็ด
ไม่มีเกล็ดไม่มีเกล็ดฮะ
อ้าวผมนึกว่ามันใกล้กันนะแต่ว่า
โอ้ใช่ครับไม่ไม่มีเกล็ด
นะครับแล้วปกติเนี่ยการที่เราเจอเจ้าปลาสองชนิดนี้เนี่ย
ครับ
พบ กับไม่พบมันมีความแตกต่างกันยังไงครับอาจารย์กับธรรมชาติหรือว่าเป็นตัวบ่งชี้อะไรหรือเปล่าฮะ
เอ่อ ครับที่จริงปลาสองชนิดนี้นะครับถ้าเราเรียกทางวิชาการแล้วเนี่ยเขาคือปลาที่เป็นพวก endemic species
Endemic species
Endemic species ครับ
ถ้าแปลเป็นไทยก็คือปลาประจำถิ่น
ครับ
และแล้วที่สำคัญปลาพวกนี้เป็นประจำถิ่นเดียวด้วย
อ๋อ
ครับ
ความหมายคือเราพบได้ที่นี่ที่เดียวความสำคัญอยู่ตรงว่าถ้าวันหนึ่งมันหายไป
ครับ
หายไปใช่ไหมฮะ
ครับ
ของปลาแสดงว่า น้ำเรามีปัญหาสิ่งแวดล้อมเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีเลยที่ที่ได้เคยที่ไว้ปลาพวกนี้จะอาศัยในบริเวณน้ำที่มันสะอาดมาก
อืม อืม
ครับ
ครับ
น้ำใสอย่างที่เราเห็น
ครับ
ครับ
ออกซิเจนสูงและคุณภาพน้ำดี
ครับ
ครับ
วันหนึ่งมันหายไปแน่นอนครับคุณภาพน้ำเราเปลี่ยนแน่นอนแน่นอน
มีปัญหาละ เกิดปัญหาอะไรสักอย่างมลภาวะทางน้ำ
ใช่ใช่
หรือบางทีอาจจะมีการเอ่อ
ใช่ครับมีการบุกรุกพื้นที่ป่าบนต้นน้ำ
ครับ
มีการใช้ยาหรือสารเคมีหรือบางทีอย่างถ้านักท่องเที่ยวมาเนี่ยนะครับเอ๊ะเอาของเสียทิ้งลงไปเอาขยะทิ้งลงไปนะฮะมันก็มีผลกับปลาพวกนี้เพราะ
ครับ อืม ครับ
ครับ
ว่าทำให้นิเวศที่มันอยู่เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่มันจะสะท้อนให้เราเห็นได้
ครับ ครับ
วันนี้มันมันกำลังบอกว่าเฮ้ยน้ำตรงนี้มันดีนะ
ครับ
ครับ
ฉันอยู่ได้ฉันโตได้ฉันมีลูกหลานได้แต่วันหนึ่งมันหายไปแสดงว่า
อืม อืมอืม อืม
บ้านเขาได้สูญเสียความดีไปแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่มันสะท้อนให้เราได้เห็นกันนะครับ
ครับอืม ครับ ครับ และเช่นเคยครับ Animal Speak ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เรายังมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง รอคุณผู้ชมอยู่ในช่วง Easy Pet Care ครับ
โดยส่วนมากแล้วค่ะ คนที่ซื้อปลามาจากตลาดค่ะ มาถึงปั๊บก็เทใส่ตู้ปลาเลย แต่จริง ๆ แล้วการที่เอาปลาเทลงจากถุงเลยโดยที่ไม่ทำการปรับอุณหภูมิ มันอาจจะทำให้ปลาเกิดภาวะของการช็อกได้นะคะ เนื่องจากว่าปลาเนี่ยค่ะ เป็นสัตว์เลือดเย็น ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ถูกต้องคือเอาถุงลอยน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ปลาปรับอุณหภูมิ อย่างน้อยเนี่ยค่ะ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เมื่อปรับสภาพหรือว่าปรับอุณหภูมิของน้ำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะทำการเปิดปากถุงแบบนี้นะคะ แต่เรายังไม่เทปลาลงไปนะคะ แล้วก็ให้น้องปลาเนี่ยค่ะ ลอยอยู่ในถุงนี้ค่ะ อย่างน้อยอะค่ะ ก็ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ ถ้าเรามีเทอร์โมมิเตอร์อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะวัดอุณหภูมิของน้ำได้ โดยที่วัดอุณหภูมิของน้ำนอกถุงจะได้ประมาณนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะลองวัดอุณหภูมิของน้ำในถุงดูนะคะ แต่ถ้าในกรณีของที่บ้านไม่มีเทอร์โมมิเตอร์แบบนี้ ใช้อุปกรณ์ของเราเองค่ะ หลังฝ่ามือค่ะ โดยที่จุ่มลงไปแบบนี้เลยนะคะ เย็นประมาณไหน แล้วก็ค่อยจุ่มลงในถุง ถ้าอุณหภูมิเท่ากัน สิ่งที่จะทำต่อไปนะคะ ก็คือเรื่องของการวักน้ำค่ะ ใส่ในถุงแบบนี้นะคะ ให้ปลาได้คุ้นเคยกับสภาพน้ำใหม่ที่เขาจะอยู่ ป้องกันไม่ให้ปลาเขาเกิดภาวะของการช็อกน้ำหรือความเครียด ระหว่างที่เราลอยถุงเนี่ยค่ะ ให้สังเกตดูตัวปลาด้วยนะคะ ว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงบ้าง เวลาที่เราจะปล่อยปลาเนี่ยค่ะ ไม่แนะนำนะคะว่าจะให้ยกถุงขึ้นมาแล้วก็เทพรวดลงไปในน้ำ นั่นหมายความว่าไอ้สิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรได้เลย ดังนั้นเนี่ยปกติแล้วเวลาปล่อยปลาเนี่ยคุณจะต้องให้ถุงอยู่ในน้ำนะคะ แล้วก็ปล่อยปลาแบบนี้นะคะ ค่อยๆปล่อยให้น้องเขาว่ายออกมาเอง ยิ่งถ้าเราทำนุ่มนวลเท่าไหร่เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้น้องเขารู้สึกผ่อนคลายสบายแล้วก็ไม่เครียดนะคะ หลังจากที่เราปล่อยปลาไปแล้วเนี่ยค่ะ บางคนจะนิยมใช้ในเรื่องของการเติมสารเคมีหรือว่าเติมยาเข้าไป แต่จริงๆแล้วอะค่ะ หมอว่าสิ่งที่ดีที่สุดหลังจากปล่อยปลาไปแล้วคือการใช้เกลือ เป็นเกลือสมุทรแบบนี้นะคะ มันก็คือเกลือธรรมชาตินั่นเอง จะนิยมใส่ประมาณ หนึ่งกิโลต่อน้ำประมาณพันลิตรนะคะ เกลือตัวนี้เนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลเพิ่มแร่ธาตุให้กับตัวปลาแต่เกลือที่ใช้อยู่ตามบ้านอย่างเช่นพวกเกลือที่เติมไอโอดีนนะคะ อันนั้นหมอไม่แนะนำนะคะ การที่มีปริมาณไอโอดีนมากจนเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดความเป็นพิษอะค่ะ เกิดขึ้นกับตัวปลาได้ ดังนั้นใช้แค่เกลือสมุทรแบบนี้ธรรมดาก็เพียงพอแล้ว แล้วปกติเวลาที่เราใส่เกลือหรือว่าใส่ยาลงไปในตู้ปลาเนี่ยค่ะ วิธีการที่ถูกต้องในการเทเกลือลงไปอะค่ะ ควรจะต้องใช้วิธีการนี้นะคะ หาภาชนะที่เป็นขันเป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ใส่น้ำที่อยู่ในตู้ปลา หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปนะคะ แล้วก็ คนให้เกลือละลายก่อนนะคะ เพื่อที่จะไม่ทำให้ปลาไปอมเกลือได้ อาจจะทำให้เกิดการเบิร์นได้ในกรณีที่เป็นเกลือเข้มข้นสูงๆอะค่ะ อันนี้คือเกลือที่ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเทเกลือเนี่ยค่ะ เราจะไม่เทพรวดเดียวลงไปหมดเลย เราจะต้องเทให้มันกระจายทั่วบ่อแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเทพรวดเดียวลงไปแล้วนะตำแหน่งนั้นเนี่ยมันมีปลาอยู่ปลาจะได้รับความเข้มข้นของเกลือหรือว่าสารเคมีหรือว่ายาที่อยู่ในนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ บางตัวอาจจะช็อกหรือว่าเสียชีวิตได้นะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ก็คือเรื่องของหลอดไฟค่ะ หลอดไฟมีความสำคัญมาก แสงไฟเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงของพืชที่อยู่ในน้ำได้นะคะ หรือแม้กระทั่งตัวปลาเองแสงไฟก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการปรับฮอร์โมนสมดุลให้กับตัวปลาด้วยนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับอาจารย์เกร็ดความรู้ดีๆจาก
ครับ
ezpetcare อาจารย์เอาไปใช้ที่บ้านได้นะครับ
ครับผมครับ
อ่า
อ่า
ครับ
วันนี้ครับอาจารย์ผมกับปาร์คเนี่ยก็ได้เรียนรู้นะครับถึงเจ้าปลาชนิดใหม่
ครับ
รวมถึงความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับ
ของน่าน
ครับ
นะครับไม่น่าเชื่อครับอาจารย์ว่าน่านเล็กๆเมืองเล็กๆเนี่ยจะมีความหลากหลายรองอเมซอน
ครับ ใช่ครับ
โอ้โห
ครับ
สุดยอดนะครับ
มหัศจรรย์มากนะครับครับ
ครับผมว่าอยากจะให้เด็กๆเนี่ยครับช่วยกันรักษาป่าต้นน้ำรักษาสิ่งแวดล้อมเราเพื่อให้ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยยังคงอยู่
ครับ ครับ
ไม่เฉพาะแต่น่านแต่ว่าในเมืองไทยประเทศไทยหรือว่าโลกใบนี้เลยครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
วันนี้นะครับผมกับปาร์คต้องขอบคุณอาจารย์มากจริงนะครับที่ให้ความรู้เต็มไปหมดเลยครับ
ใช่ครับครับ ครับผมครับ โอ้ยินดีมากครับยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ
ยินดีมากครับยินดีมากครับครับ
สำหรับวันนี้ครับรายการ Animal Speak ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่สัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับ
ับ
เพราะศาสตร์พูดไม่ได้
ถึงต้องมี Animals Speak
Animal Speak